อาจารย์ณภัสศรีจักรนาถซินแสไทยที่ได้รับการยอมรับทั้งจากชาวไทยและชาวจีนแผ่นดินใหญ่ สิงคโปร์ฮ่องกงและไต้หวันมีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีสนใจติดต่อโทร 0858328228 หรือ LINE @astronemo ดูฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยดูฮวงจุ้ยที่ดินเลือกทำเลสร้างบ้านฮวงจุ้ยแปลนบ้านฮวงจุ้ยรีโนเวทบ้านฮวงจุ้ยร้านค้าฮวงจุ้ยเรือนหอฮวงจุ้ยธุรกิจบริษัทฮวงจุ้ยโรงงานฮวงจุ้ยอาคารขนาดใหญ่
ก็อีก วันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีธรรมะ <laughs> แบบบ้านๆเหมือนกันเล็กน้อยนะครับ เมื่อวานนี้มีโยมมาคนหนึ่ง บอกว่า พี่น้องไม่มีใครมาดูแล เตี่ยกับแม่เลย ก็เลยบอกไปนะครับ ว่าคุณเนี่ยโคตรโชคดีเลย ที่ได้สิทธิ์ดูแลพ่อแม่ ไม่ใช่จะง่ายๆเขาเนี่ย พ่อแม่เนี่ยเขา เรียกไงอ่ะเขายังอยู่ให้เราได้ดูแลให้เราได้ทำหน้าที่ของลูก แล้วคุณยังไม่เข้าใจอีก บางคนเนี่ย พ่อแม่ไปซะก่อน ลูกอุตส่าห์ทำมาหากินจนร่ำรวยแล้ว พ่อแม่ไปแล้ว คิดดูสิ อ้าวไม่ต้องคุยกับใคร ขออาตมาเนี่ยโชคดีมากๆได้ดูแลทั้งเตี่ยทั้งแม่เลยพูดง่ายๆก่อนที่จะเสีย ได้ดูแลทั้งคู่ ทั้งที่เป็นพระนะ ถ้า ก็อยู่ต่างจังหวัดเขาอยู่ต่างจังหวัดก็อยู่กับสองคน อาตมาโชคดีมากพี่น้องนี่ดี ครับพี่น้องนี่ดีมากๆช่วยกันดูแล เตี่ยกับแม่ขณะเขาทำงานทำการงานเขาก็ดูแลตลอดนะครับอยู่ไม่ไกล ได้ดูแลพ่อแม่ถ้าพ่อแม่ป่วยมาอยู่กรุงเทพอาตมาเองบอกไม่ต้องมาไม่ต้องมาเราจัดการเองตี 5ถึงโรงพยาบาลแล้ว ได้ดูแลตลอดนะครับ ก็พูดง่ายๆว่า เตี่ยเสียไป มรดกที่ได้คือได้ประคำมาหนึ่งเส้นของเตี่ย แม่เสียไปได้ ผ้าพันคอลูกเสือชาวบ้านแค่นี้เราก็ดีใจแล้ว ตอนที่อยู่นะ ตอนที่แม่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาลเราก็ดูแลตลอดตี 5ช่วงไหนถ้าเราติดที่เราจะต้องไปอินเดียไปปฏิบัติธรรมที่พุทธคยาแม่บอกไปเลยไม่เป็นไร ผมไปแล้วเนี่ย เดินจงกรมอยู่รอบต้นศรีมหาโพธิ์ ก็ยังโทรศัพท์ไปบอกแม่อ้าวแม่ตอนนี้อาตมาเดินจงกรมรอบต้นศรีมหาโพธิ์อยู่นะ เอาแม่พนมมือขึ้น แล้วก็ท่องพุทโธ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 แม่ทำตาม พุทโธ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 สักพักแม่บอกอ้าวแม่หายเจ็บละ แต่เพื่อนแม่เนี่ยอยู่ในห้องเนี่ย6 คนอีก6 คนเดินให้เขาหน่อยได้ไหม บอกได้แม่ไม่ต้องห่วงบอกมาเลย ต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยอยู่ติดกับ วิหารเพราะฉะนั้นจะเดินรอบต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ยต้องเดินรอบวิหารด้วย1 รอบ259ประมาณนี้ นะครับเราบอกอ้าวแม่เดี๋ยวจะเดินให้ คนละ3 รอบก็แล้วกัน รอบหนึ่ง259คนละ3 รอบก็แม่บอกชื่อมา เอาจะเดินให้เขาแล้วบอกเขาพนมมือขึ้น อาตมาก็เดินจงกรมเดินเดินเดินไปเขาก็พุทโธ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  เดินทีละคนทีละคนคนละ3 รอบ3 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 รอบหน้ามันผุดขึ้นมาแวบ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 แสดงว่าถึง เนี่ยพลังจิตเนี่ยครับมันถึง ก็สักพักหนึ่งแม่บอกอ้าวเพื่อนแม่หายเจ็บหายป่วยแล้ว แต่แม่มีอะไรจะขอร้องพระชัยอีกสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่าพระชัยจะให้แม่ได้เปล่า บอกได้แม่เอาอะไรอ่ะ ได้หมดไม่มีปัญหา แม่บอกว่า โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยตึกว่องวานิชเนี่ย เป็นมะเร็งทั้งตึกเลยเดินให้เขาหน่อยได้ไหม บอกได้ แม่เป็นพี่ใหญ่ตอนนั้นเกือบ90แล้ว อ้าวแม่บอก พวกน้องๆบอกพวก พนมมือขึ้นทั้งหมดตอนนี้พระลูกชายกำลังเดินจงกรมรอบต้นศรีมหาโพธิ์อยู่ อ้าวพนมมือขึ้นพวกนั้นก็พนมมือขึ้น นะแล้วก็ต้องพุทโธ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 เราเดินให้เขาวันละ9 รอบ นะครับ9 รอบเขาดีใจนะทุกคนดีใจหมดเลย พระไปเดินอธิษฐานจิต ให้หายเจ็บหายป่วย นะครับเนี่ยตรงนี้ เดินให้9 รอบ เดินทุกวันเลย9 รอบให้ทุกคน ครับนี่เราก็ทำอย่างนี้นี่เราโชคดีที่เขายังอยู่ให้เราได้ดูแล แหมบางคนมาบอกว่า พี่น้องไม่ดูแลมันไม่มีโชคมันไม่มีโอกาสได้ทำไอ้นี่ก็เรียกมหาบุญ โคตรบุญเลย ได้ไม่รู้เท่าไหร่ทำบุญอย่างอื่นมันเทียบกันอย่างนี้ไม่ได้ได้ดูแลพ่อแม่นะครับ ให้จำไว้ว่า ถ้าเราได้ดูแลพ่อแม่เนี่ยได้บุญมากมหาศาล นะครับบางคนก็บอกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นพระอรหันต์ของลูกครับไม่ห้ามกันแล้วครับ โอเคเอาทีนี้เข้าเรื่องดวงนะครับ เอาคนนี้เกิด ยังอยู่ใกล้ๆเรื่องอย่างนี้อยู่ครับ เป็นผู้หญิงอีกนะครับ เกิด8 กันยายน 2495 เวลาบ่าย 3 โมงนะครับ ผู้หญิง2495นะครับเนี่ยโสดเหมือนกันโสด <laughs> เอาดูสิจะได้รู้ว่า ทีหลังเนี่ยตั้งทีหลังเนี่ยจะผ่าคลอดเนี่ย ถ้าจะโสดเนี่ยก็ต้องอย่างนี้นะ ถ้าไม่งั้นก็ อย่านะครับเอาดูดี ดิถี1 2ไม่ต้องนับว่าอันนี้มันห้าไปแล้วนี่มันห้าไปแล้ว มี2 ตัวนี่มันห้าไปแล้ว ก็เหลือเดียวตัวเดียวดิถีแข็ง ดิถีแข็งนะครับ ดิถีแข็งเพราะฉะนั้นธาตุที่ให้โทษก็คือไฟ ไฟไม้น้ำ นะครับธาตุที่ให้คุณก็คือดินเนี่ยดิน3 ตัวนะหาเงินเก่ง เกียบเนี่ยมันเกียบกันดินเล็กดินใหญ่ดินเล็กดินใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าเกียบให้คุณ ดินเกียบให้คุณแสดงว่าหาเงินเก่ง หาเงินเก่งครับ รู้ว่าจะไปหาเงินที่ไหนหาเงินกับใครและหาเงินโดยวิธีไหนที่มันไม่เสียเปรียบเขา หวยก็ไม่เล่น พวกนี้นะ แล้วนี่ทองก็ให้คุณนะนี่ทองใหญ่นี่ทองเล็ก มันเกียบกันอีกอะมันเกียบกัน ทองเกียบกันเขาเรียกว่าโคตรขยันโคตรขยัน รับผิดชอบหน้าที่งานไม่เสร็จไม่เลิกโคตรขยันบางคนเขาเรียกว่าพวก บ้างาน บ้างานทำงานอย่างเดียวไม่หยุดถ้างานไม่เสร็จไม่เลิกแต่ฐานคู่ให้โทษกันนะ ฐานคู่ให้โทษมันเกียบอีกเหมือนกันมันเกียบ อะไรที่เกียบรู้ไหมไฟให้โทษเกียบกันหมายถึงปากมันเข้ากันไม่ได้ อยู่ห่างกันอาจจะอยู่ห่างกันแล้วคิดถึงกันแต่ใกล้กันเมื่อไหร่กัดกันเมื่อนั้น เนี่ยมันอยู่ใกล้กันเนี่ยฮะกัดกันเมื่อนั้น แล้วดาวคู่อ่ะอันนี้ดาวคู่เนี่ยต่างชาติ ชัดๆแต่ให้โทษครับ ให้โทษเพราะฉะนั้น ก็เลยโสด ไม่แต่งงานดีกว่า มีรวยมีสมบัติเยอะ <laughs> สมบัติเยอะไม่แต่งเพราะตาหะตัวนี้นี่ได้เงินแต่ตาหะตัวนี้แล้วเป็นน้ำให้โทษเห็นไหม ปีมะเสงเข้ามามีปัญหาทันทีเพราะมะเสงเนี่ยมันหะตรงนี้คือได้เงินเยอะแต่ว่าหะตัวนี้ ก็ให้โทษ นะครับลูกน้องบริวาร คู่ครองถ้าไม่มีคู่ครองก็เกี่ยวกับเรื่องบริวาร นะครับอ้าวโอเค ก็ จากคราวที่แล้วที่พูดถึงเรื่อง นะครับเรื่อง มอบรอยพระพุทธบาท ให้กับวัดประจำจังหวัดทั่วประเทศมาแล้ว ต่อไปนี้ก็เป็นโครงการนี่นะครับโครงการอันนี้ ดูแลภิกษุอาพาธ นะครับจะมอบให้กับกองทุนจะมอบกองทุนให้กับโรงพยาบาลประจำจังหวัด1กองทุน 10,000 แล้วก็ตู้บริจาค1ตู้ ตู้นี้ให้เขาเลยให้เขาจัดการเราไม่เกี่ยว นะครับไปตั้งตรงไหนก็ได้ โยมเขาอยากทำบุญก็ใส่ แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็เป็นคนจัดแจงนะครับจัดการทั้งหมดนะครับนี่กองทุนดูแลพระอาพาธทั่วไทย ทำมาแล้วทั้งหมด9โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาล พระนั่งเกล้าโรงพยาบาล ประสาทโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โรงพยาบาล อภัยภูเบศรโรงพยาบาลราชบุรีโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา นะครับ โรงพยาบาลใหญ่ๆทั้งนั้น นะโรงพยาบาลพระสมุทรสงครามนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโรงพยาบาล พุทธโสธร8 ริ้วนะครับ8 ริ้ว8 ริ้ว แล้วก็ เอาในเขตใกล้ๆก่อนเพราะว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่า โควิดมันจะ ซาแล้วก็ต้องดูเหตุการณ์ก่อนว่าเป็นยังไง เหมือนกันนะครับที่วัดเนี่ย ก็เราปลอดภัยเพราะเราไม่ประมาท เดือนหนึ่งเนี่ย ให้หมอมาเช็ค2 ครั้งนะครับมาสวอป2 ครั้งทั้งพระทั้งโยม เพื่อที่ให้ญาติโยมมาถวายสังฆทาน หรือให้พระไปบิณฑบาตเนี่ย สบายใจปลอดภัยนะครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมดมัน77จังหวัดอ่ะ77จังหวัดก็คงสงสัยจะเป็น100กองทุนมั้ง <laughs> เพราะว่าเหมือนกับรอยพระพุทธบาทเนี่ยก็100กว่านะครับอันนี้ก็ กองทุนดูแลพระอาพาธนะครับ ถ้าใครจะร่วมกองทุนก็ได้นะครับกองทุน ละแล้วแต่เราจะ รับ เป็นเจ้าภาพอะไรสมมติกองทุนก็ 10,000 แล้วมีตู้ด้วยก็ 13,000 นะครับ ถ้ามีรอยพระบาทขนาดเล็กตอนนี้ให้รอยพระพุทธบาทขนาดเล็กกับโรงพยาบาลนะครับ30 เซนก็ 5,000 ถ้ามีข้าวกล่องไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ก็ประมาณเนี่ยครับประมาณถ้า100กล่องก็ 4,000 ถ้า200กล่องก็ 8,000 บาท นะครับช่วงนี้เราจะไปมอบให้กับโรงพยาบาล ประจำจังหวัดทั่วไปนะครับ ทีนี้ก็เข้ามาในเรื่องเลยครับเข้ามาในเรื่อง เป็นดวงของโยมผู้หญิงอีกแล้วนะครับเกิดวันอาทิตย์ที่29มีนาคม2513 29มีนาคมพ.ศ. 2513นะครับเกิดเวลา 00.10 นาฬิกาก็คือเลยเที่ยงคืนไปแล้วว่า เลยเที่ยงคืนไปแล้วเลยเที่ยงคืนเป็นวันอาทิตย์ละคืนวันเสาร์เนี่ยคืนวันเสาร์ก็คือเป็นคืนวันอาทิตย์แล้วนะครับ ดูให้ดีนะครับ นับนะครับนับ ดิถี 1 2 3เห็นไหม1 2 3มี3แต้ม ดังนั้นก็ดิถีอ่อนนะครับดิถีอ่อน ธาตุที่ให้คุณคือดิน ดินนะครับดิน ไฟ แล้วก็ไม้นะครับไม้ นั้นธาตุที่ให้โทษก็คือทอง <laughs> กับน้ำ เห็นไหม ดูให้ดีนะเนี่ยสังคมภายในให้โทษครับ สังคมภายในให้โทษ สังคมภายนอกโอเค เนี่ย เพราะนั้น มีหัวการค้านะครับดินมันดินใหญ่ดินเล็กดินเล็กดินใหญ่เนี่ยมันให้คุณเพราะนั้นมันเกียบ ค้าขายเก่ง มีหัวการค้า หาเงินเก่ง รู้ว่าจะไปหาเงินที่ไหนหาเงินกับใครและหาเงินโดยวิธีไหนที่ไม่เสียเปรียบเขา หวยไม่เล่นพวกนี้หวยไม่เล่น นะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับ เนี่ยมาอีกแล้ว เนี่ยฐานคู่ให้โทษเห็นไหม เป็นเจียซิงเจียซิง ตกดาวป่วย <laughs> ดาวป่วย นะครับเนี่ย อะไรดีหมดเลยฐานคู่หมดไม่ดีเนี่ยมันหมดท่านะครับ มันหมดท่า เนี่ยมันหมดท่า เพราะอะไรอ่ะ เนี่ยคู่ครองนี่ ธาตุทองก็คือการกระทำนะครับการกระทำพฤติกรรมการกระทำถ้าให้ดีให้คุณก็คือทำดี ถ้าให้โทษคือทำไม่ดี ทำไม่ดีไงอ่ะก็เนี่ยตัวนี้มันไปห้ามตัวนี้ มันไป <laughs> ทำงานที่อื่น <laughs> งานที่อื่นงานที่มีทำไม่ทำไปทำงานที่อื่น นะครับแล้วดูให้ดีนี่ดาวคู่นะครับดาวคู่นี่เจี๊ยบกวนดาวสามีดาวสามีไปนั่งอยู่บนดาว ดินอื่นใช่ไหมดินเล็กตัวเองไปดินใหญ่ใช่ไหมนี่สามีไปนั่งบนดาว ดินเล็ก แล้วนี่ยังมีดินอีกใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้น ฐานคู่มันให้โทษอ่ะเพราะฉะนั้นจะได้คู่ที่มัน นี่คุณดูให้ดีนะ ดูให้ดี นี่หมดต่อหวยนะหมดความรักความสุข สุขภาพนี่ลักษณะนี้นี่ให้โทษเนี่ยไม้เล็กน้ำเล็กมีสองตัวละ อยู่ข้างในนี่ให้โทษหมายความว่า เรื่องเกี่ยวกับความรักไม่ดี ของคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรัก นะครับ เกี่ยวกับมีปัญหาความรักเพราะฉะนั้น ก็ เนี่ย ก็ทิ้งบอกแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยโสด โสดคือไม่มีคู่ฮะ แต่อันนี้มีคู่แล้วก็มีความไม่มีความสุข เนี่ยคือเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไม่มีความสุขเพราะว่าคู่ครองเนี่ยเป็นไปอยู่ในเนี่ยบ้านเดียวกันกับคนอื่นอันนี้ก็คือ เมียน้อย เนี่ยอันนี้ก็คือคนอื่นอีก นะประสบการณ์เขาเรียกว่างานที่ทำมีไม่ทำไปทำงานที่อื่น ครับเนี่ยให้รู้ไว้ว่าแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันเป็นยังไงนี่ฐานคู่ นี่ดาวคู่ให้โทษทั้งคู่เลย ให้โทษทั้งคู่ทั้งฐานดาวคู่ทั้งฐานคู่อันนี้ก็นี่ตัวเองอันนี้คือฐานคู่ก็คือเหมือนกับ ในห้องในมุ้ง ไม่ดี เรื่องเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผัวเมียไม่ดี ไม่ทำงานไปทำงานที่อื่นนะครับ ก็ให้รู้ว่าเป็นอย่างนี้ <laughs> เนี่ย ครับนี่เจียซิงนี่เจียซิงป่วยอ่ะป่วย เหมือนกับแบบว่าพอไปที่ไหนที่ไหนมา พอกลับมาบ้านนอน <laughs> หลับลูกเดียว โอเคครับ
อาจารย์ณภัสศรีจักรนาถซินแสไทยที่ได้รับการยอมรับทั้งจากชาวไทยและชาวจีนแผ่นดินใหญ่ สิงคโปร์ฮ่องกงและไต้หวันมีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีสนใจติดต่อโทร 085-832-8228 หรือ LINE @astronemo ดูฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยดูฮวงจุ้ยที่ดินเลือกทำเลสร้างบ้านฮวงจุ้ยแปลนบ้านฮวงจุ้ยรีโนเวทบ้านฮวงจุ้ยร้านค้าฮวงจุ้ยเรือนหอฮวงจุ้ยธุรกิจบริษัทฮวงจุ้ยโรงงานฮวงจุ้ยอาคารขนาดใหญ่